นี่คลองน้ำนี่ เดินต่อเลย
เราเอาขากางเกงขึ้นทำไมอะลูก
มันร้อน
สังเกตว่านี่อย่าแรงมากเกินไปนะครับเราเปิดเบาๆก็พอ ปรับให้มันเบาลงโอเค ไม่ต้องแรงมาก เพราะว่าน้ำมันขัง
โอเคเราจะพาแนะนำต่อ
ไป เอาตามเสรา
ตรงนี้เวลาขุดค่ะ
สังเกตว่าน้ำจะไหลทุกต้นเลยนะครับ นะครับมันจะมีทุกต้นจะมีหัวจุกหนึ่งจุกนะครับผม
ป้าป๋าตาว่าป๋ามี quest แล้ว ตาว่าป๋ามี quest แล้ว
มาเดินทางนี้ก่อนดูข้างล่างล่างก่อนเราจะดูเลยทุกต้นเหมือนกันเห็นไหม